สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้เป็นภาค อืม จะว่ายังไงดีนะครับ ในช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะครับ แล้วก็ การออกรายการนั้นนะครับ ก็กระท่อนกระแท่นบ้างหรือว่าถี่บ้างนะครับ ไม่ค่อยจะเป็นปกติเท่าไหร่ ผมกำลังพูดกับท่านผู้ฟังนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงนี้โอ้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้นะครับ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมง ตอนเช้าของ <coughs> ยุโรปนะครับ มีเหตุให้ต้องชีพจรลงเท้านะครับ ครั้งนี้มีภารกิจด่วนนะครับ ที่จะต้อง พบปะกับบุคคลสำคัญในยุโรปนะครับ มีการยื่นหนังสือแล้วก็บังเอิญว่าได้มาพบปะกับบุคคลบางกลุ่มนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ ทักทายแล้วก็มีส่วนช่วยเหลือ นะครับกันเล็กๆน้อยๆในเรื่องที่ผมถนัด ครับก็เรื่องภาษาอังกฤษเรื่อง นะครับอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ช่วยกันไป แต่ว่านะครับมาในนามของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ หลังจากที่กลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับ กลางๆเดือนนั่นแหละนะครับ แล้ววันนี้นี่เพิ่งจะมาวันที่ ยี่สิบ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้า นะวันนี้นะ ก็ยัง <coughs> ตอนนี้อเมริกากี่โมงเนี่ย เอ่อ ต้องย้อนไป โอ้เกือบตีสองนะครับที่อเมริกาไม่น่าละผมถึงง่วงนะครับ ก็เอาเป็นว่านะเข้าประเด็นเลยดีกว่านะพี่น้อง เอ่อประเด็น นะที่สำคัญวันนี้ผมคิดว่า พี่น้องสงสัยว่า ขบวนการไอ้อะไรองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยเนี่ย นะครับมันประกาศตัวมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรตรงไหนเนี่ยนะครับแล้วพี่น้องจับกระแสอะไรได้ไหมพี่น้องที่อยู่เมืองไทยก็ สงสัยว่าเอ๊ะนะ จะ จะรู้อะไรได้ยังไงเนี่ยนะเรารู้จะเอาจริงหรือเปล่านะมันมีหลายกระแสนะครับสงสัยเอ๊ะแล้วที่องค์กรที่ตั้งมาเนี่ยมีใครบ้าง นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยมีแผนจะทำอะไรกันต่อนะครับไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ยนะทักษิณ นะมีส่วนมาร่วมด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเอ๊ะทำไมกระแสมันแผ่วเหลือเกินช่วงนี้นะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้กระแสเมืองไทยครับไอ้ที่จะลุกขึ้นมา ประท้วงมันก็ไม่ค่อยมีเยอะนี่ด่าออกโพมาอะไรเงี้ยนะครับ นะครับแล้วก็โอ้ยนะครับมีคนสนับสนุนคสช.เยอะประยุทธ์นี่ถึงขนาดมีคนอยากให้เป็นนายกเลยว่างั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยข่าวเรื่องการต่อต้านนั้นมันหนักหนาสาหัสนะครับหนักหนาสาหัสถึงขนาดเขาจะต้องเอาเข็นเอานิด้าเนี่ยมาทำโพนะโปรโอยเอ่อเอ่ออวยประยุทธ์แล้วก็คสช.
นะผมเองนะครับ <coughs> ก็อยากจะนะนำเสนอ นะมุมมองในจุดที่เกี่ยวกับเรื่องที่ผม นะได้สัมผัสแล้วก็ได้เห็นนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นภาพรวมๆกว้างๆนะครับ ผมเองไม่ได้มีส่วนไปนะเป็นผู้นำผู้บริหารอะไรขององค์การนี้นะครับเจตนารมณ์ตั้งแต่ต้นนั้นผมก็บอกแล้วว่าผมจะเป็นแค่ นะครับเสรีไทยคนหนึ่งราษฎรเสรีไทยคนหนึ่งทำทุกอย่างให้กับทุกฝ่ายที่ทำได้เป็นตัวเชื่อมประสานแล้วก็ดึงพี่น้องเนี่ยนะครับให้มารวมใจกันมั่นคง ในหลักการนะครับสิทธิมนุษยชนและก็ประชาธิปไตยสมบูรณ์ล้างระบอบ อำเผด็จการในเมืองไทยล้มล้างกันให้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และก็สถาปนานะครับเสรีประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์นะครับนั่นก็เป็นเรื่องหลักเกณฑ์ที่เรายืนอยู่ตรงนั้น ใครก็ตามที่ลุกขึ้นมายืนทำอะไรเนี่ยนะครับเราเต็มที่นะครับ แต่วันนี้ผมจะเป็นกระจกสะท้อนให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ภาพที่พี่น้องเห็นเนี่ยเนื่องจากผมนะครับไม่ได้อยู่ที่บ้านเนี่ยมัน จะหานะ ภาพต่างๆไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันติดอยู่ที่เครื่องที่บ้าน แล้วครั้งนี้เอาเครื่อง Mac มานะครับ แล้วก็รูปเนี่ยบังเอิญโชคดีได้โหลดรูปพี่น้องที่ แอล เอ เอาไว้ มันก็เป็นนะประกายที่ให้พี่น้องได้เข้าใจว่า นี่แหละนะครับวันนี้คนไทยสู้นะครับ วันนี้เปิดหน้าด้วยนะครับพี่น้องที่ แอล เอ เนี่ยมายืนหยัดเลยนะครับ เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยใครพูดมันก็ไม่ผิดนะครับ นี่มีคำว่า นะประชาธิปไตยไทยนะคณะราษฎรนั่นนะมีเรื่องราวที่วันยี่สิบสี่มิถุนาเนี่ยอันนี้พี่น้องที่ทาง Southern California นะครับก็ออกมาพูดกัน เราทำในสิ่งที่มันถูกต้องไม่ผิดกฎหมายนะครับถูกต้องตามหลักสากล นะครับทั่วโลกวันนี้เขาก็เข้าข้างเราเนี่ย we want democracy นะครับ protect human rights free Thai from California ก็เป็นกลุ่มเสรีไทยที่นะครับแถวแคลิฟอร์เนียนะครับ อ้าวต่อต้านรัฐประหารนะครับ ช่วยปลดปล่อยประเทศไทยนะครับ อ้าวทั้งหมดเนี่ยเป็นแต่สิ่งดีงามทั้งอ้าวอีกอันหนึ่ง free political prisoners นะครับ เนี่ย เป็นเรื่องดีงามทั้งนั้นนะครับแล้วแต่ละคนที่ทำก็ทำด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้คิดไปฆ่าไปฟันกันไม่ได้ใช้อาวุธไม่ได้ไปก่อการร้ายใดๆนะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามหนึ่ง ได้ข่าวว่าพี่น้องที่ฮอลแลนด์นะครับนี่เสียดายนะไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมยังอยู่ตอนล่างๆนะครับ ปฏิบัติภารกิจ ก็เดี๋ยวจะต้องกลับแล้วนะครับมันมาภารกิจที่เรียกว่ากระทันหันนะครับไม่คิดว่าจะต้องมาแต่ว่ามาแล้วเนี่ยนะครับก็โอกาสสำคัญ นะครับเกี่ยวเนื่องกับ อี ยู Council นะครับสภา อี ยู นั่นแหละนะครับที่เขาได้เพิ่งจะมีแถลงการของ นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญที่ไปช่วยด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็น expert เนี่ยนะเขาก็บอกว่าในประเทศไทยพูดภาษาเหมือนเดียวกันทั่วโลกนะครับ ว่าประเทศไทยนี่จะต้องกลับไปสู่ civilian rule นะครับ ก็คือให้มีรัฐบาลพลเรือนเข้ามารับอำนาจตามกรอบประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้ง ปล่อยนักโทษการเมืองปล่อยคนที่ถูกจับกุมคุมขังทั้งหมด อย่ามีการละเมิดประชาธิปไตย จัดให้มีการเลือกตั้งเร็วๆ นี่เป็นภาษาที่ทั่วโลกเขาพูดภาษาเดียวกันหมด นักเรายื่นหนังสือวันที่สิบนะครับ ตอนนั้นจำได้อ่า สิบเอ่อนั่นนะตอนที่อยู่ใน ยุโรปเราก็ยื่นแล้วเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่า วันที่สิบนะก่อนผมจะเดินทางกลับเนี่ยก็ได้ไปยื่นหนังสือให้กับ ทางนะสภา อี ยู นะครับ ชัดเจนว่าเราไม่อยากให้ตัวแทนประเทศไทยนั้นนะครับที่จะเป็นผู้อธิบายความชอบธรรมของการรัฐประหารนั้นได้มีโอกาสไปเผยหน้าในเวทีนะครับ ก็ขึ้นไปที่ เดี๋ยวนะตอนยื่นนั้นเรายื่นเรายื่นด่วนนะทางจดหมายนะครับ ซึ่งก็นะสั่งส่งทางอีเมลด้วยก็ถึงตัวเขาวันที่สิบสามมีแถลงการจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่นะครับ อี ยู เนี่ยสภา อี ยู นะเขาลงมติเห็นร่วมกันหมดแปลว่าเป็นสากลนะครับเป็นที่รู้กันว่าเกือบสามสิบประเทศนั้นเห็นตรงกันว่าประเทศไทยนั้นนะครับ ได้ทำการละเมิดสิทธิมนุษยชน ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการจะนะสถาปนาระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยคืนอำนาจให้ประชาชน นะครับมีโรดแมพที่ไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็บอยคอตเรื่องการค้าขายการท่องเที่ยวการศึกษาวัฒนธรรมเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งการทหาร นะเขายุติความร่วมไม้ร่วมมือต่างๆเอาไว้นะครับนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและผมเองก็อยากจะมีโอกาสนะครับนะเข้าไปขอบคุณนะท่านที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าและสิ่งที่ท่านได้ทำนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ นะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งมือเปล่านะครับวันนี้ถูกทหารใช้อำนาจนะครับทั้งเกี่ยวพาราสีโอ้โลมหลอกลวง นะตบหัวลูบหลังแล้วก็ นะเอาปืนข่มขู่นะครับจนกระทั่งทำคนเนี่ยทำให้คนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ นะเป็นเป็นอาณาจักรแห่งความกลัวนะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับทุกภาพที่เขา นะได้ฉายทั่วโลกโดยเฉพาะคนไทยเราที่พยายามจะส่งเสียงไปยัง องค์การต่างๆนะครับทั่วโลก แล้วเมื่อวานนี้เองครับวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะก่อนจะเดินทางมาผมก็ได้ออกคลิปนะครับไว้ที่ นะซานฟราน <coughs> แล้วก็ปล่อยขึ้นนะครับตามตารางเวลา ก็บอกไปว่า เอ แอล อาร์ ซี นะครับเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็น Asian นะ Legal Resource Center เป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายนะครับให้เป็นนะให้ข้อมูลอะไรต่างๆไปกับทาง ยู เอ็น Human Rights Council นะครับ ก็นะ องค์การ นะสภาทางด้านสิทธิมนุษยชนของ สหประชาชาติองค์การสหประชาชาตินะครับ เขาก็ได้ออกแถลงการณ์นะแล้วได้มีโอกาสไปพูดนะเป็น oral statement นะนี่ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนสักวันนึงจะได้เป็นตัวแทนเสียงพี่น้องเข้าไปนะครับแต่ว่านี่เรา ไม่ได้มีหน่วยงานที่เราสามารถจะเข้าไปถึงได้นะครับแต่ว่าสักวันหนึ่งนะครับถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปที่สภา อี ยู นี่ไม่ใช่สภา อี ยู โทษทีอันนี้เป็น นะครับสภา ของสหประชาชาตินะครับที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับ ก็มีการประชุมกันแล้วก็กำหนดเป็นประเด็นต่างๆขึ้นมาพูดคุยแล้วปรากฏว่าเขานะครับ ได้นะให้ เอ แอล อาร์ ซี เนี่ยนะครับไปแถลงการเขาก็พูดในเรื่องประเด็นที่เราพูดทั้งหมดเนี่ย ครับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในรูปแบบต่างๆการจับกุมคุมขังการตรวจค้นโดยที่นะสร้างอาณาจักรแห่งความกลัวเนี่ย แล้วก็ไม่มีโรดแมพที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งอะไรสักทีนะอะไรเงี้ยนะครับ ต้องให้มาจากการเลือกตั้งโดยเร็วนะครับ อืม ก็ พูด เรียกว่าไงครับเรียกว่าพูดแทนใจพวกเรานะครับเป็นกระแสหลักที่พูดอยู่แล้วแล้วก็ได้ไปพูดสั้นๆนะครับต่อ ที่ประชุมตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นการประชุมของ อืมอันนี้เป็นการประชุมเขาเรียกว่า twenty-sixth session นะครับ เรียกว่าการประชุมกันสมัยที่ยี่สิบหกนะครับของนี่แหละองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนของ ยู เอ็น เนี่ยนะครับเป็นสภาด้านสิทธิมนุษยชน เขาก็นะได้รับทราบเรื่องราวเพราะนั้นกระแสของทางยุโรปนี่แรงมากนะพี่น้องนะ ช่วงที่ผมมาอยู่ที่ ยุโรปเนี่ยนะครับแต่อยู่อีกคนละประเทศกันก็ไปใช้เวลากับพี่ๆน้องๆเยอะพอสมควรแต่ว่าเปิดตัวไม่ได้แม้วันนี้ผมเองก็ไม่เปิดตัวนะครับการไปพบปะช่วยเหลือ นะครับท่าน ที่กล่าวมาข้างต้นรายการก็ก็ทำด้วยการ นะครับบังเอิญนะเป็นเรื่องบังเอิญแล้วก็ผมก็ไม่เปิดตัวที่ไหนนะครับแล้วเราเองก็ นะครับไม่อยากจะหวือหวาอะไรมากมายเราสู้ตามวิถีประชาชนแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะบ้านเมืองมันจำเป็นต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ย ที่ผมได้แจ้งพี่น้องไปว่านะครับใครที่อยากจะเป็นเสรีไทยสนับสนุนองค์การเสรีไทยแล้วก็ไม่เชื่อใจว่าเอ๊ะให้ชื่อให้อะไรไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเกิดนะไว้ใจไม่ได้ถ้าพี่น้องเชื่อใจผมเพียงดินรักไทยนะครับว่าได้ต่อสู้มาแนวทางพี่น้อง ไม่มีทางจะขายตัวให้กับทางฝั่งของเจ้าฝั่งของทหารแน่นอนนะครับ แล้วก็ยินดีที่จะเป็นภารโรงเป็นคนรับใช้เป็นนะลูกหลานคนหนึ่งเป็นประชาชนคนหนึ่งธรรมดาตัวเล็กๆเนี่ยนะครับนักวิชาการนะนอกสังกัดเนี่ยที่ออกมาต่อสู้ร่วมกับพี่น้องนะครับก็ยินดีที่จะประสานให้กับทุกฝ่ายที่ผมสามารถจะช่วยได้นะครับ แล้วยืนยันเลยว่านะครับด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นนักสิทธิมนุษยชนแล้วก็นะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็เพียงดินที่พี่น้องที่พี่น้องรู้จักเนี่ย ยินดีนะครับจะช่วยประสานถ้ากรณีที่ทุกฝ่ายเนี่ยต้องการให้ผมช่วยนำเสนอข่าวสารนะครับส่งข้อมูลข่าวสารหรือว่าลิงก์เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง ยินดีอย่างยิ่งนะครับวันนี้เราอาจจะนะรอฟังว่าภารกิจต่างๆนั้น ทางองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นและมนุษย์และประชาธิปไตยนั้นเขาจะได้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เขาจะให้พี่น้องร่วมมืออะไรเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะออกมาแล้วครับ นะครับเขาคงจะออกมาถ้าออกมาแล้วผมก็จะเอามาช่วยจับช่วยย้ำนะครับอันไหนที่เราช่วยกันได้อันไหนผมมาคิดต่อขยายความส่งเสริมกันได้นะครับเพื่อต่อต้านประชาธิปไตยคืนอำนาจสูงสุดให้กับประชาชนสถาปนาระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์พิทักษ์รักษาสิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเคารพหลักสิทธิมนุษยชนอย่างสมบูรณ์นะครับ ทำทุกอย่างได้ผมจะทำแล้วก็ถ้าตรงไหนนำพี่น้องได้บ้างก็จะนำนะครับแต่ไม่ได้นำฐานะที่เป็นผู้นำนะ แต่เป็นผู้ที่อุทิศตัวนะครับ เอาความคิดไปวางให้พี่น้องเอา ร่างจดหมายบ้างไปวางให้พี่น้องหรือว่าเชื่อมด้วยข้อมูลต่างๆให้พี่น้องได้เกิด นะครับกำลังใจมองเห็นภาพความจริงแล้วก็ต่อสู้อย่างขันแข็งจนกว่าเราจะชนะนะครับอันนี้ก็ได้ภาวนาตัวเองไว้แล้ว นี่โอ้ตาจะปิดนะครับ โอ้ที่แท้มัน นะครับเที่ยงวันแล้ว <laughs> เที่ยงวันที่นี่ก็โอ้โหอเมริกาก็เป็น ตีสองนะครับถ้าจำน่าจะเป็นประมาณตีสอง นะครับนี่ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งคงต้องขอนะฮะ ไปสนูสในโรงแรมแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ ตอนเย็นนี่ก็นะครับ แวะทานข้าวทานปลากับมิตรสหายแล้วก็ นะครับ คงจะย้ายไปอีกประเทศหนึ่งแล้วก็จะขึ้นเครื่องกลับนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ครับ คงจะได้กลับไปคุยกันอีกทีตอนอยู่ที่ นะครับที่ซานฟรานซิสโกแล้วแต่ว่าถ้ามันมีประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยผมทำคลิปไว้นะครับพี่น้องมันคงทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ให้กำลังใจพี่น้องนะครับว่าการต่อสู้นั้นนะครับพวกเราขอให้มีความหวัง วันนี้ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเขาอยู่ข้างพี่น้องนะเขาอาจจะเห็นว่ากระบวนการต่อสู้นั้นนะครับมันของเสื้อแดงนี่ก็โดนเขายุบย่อยสลายไปแล้วและขบวนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เป็นกระแสของประชาชนจริงๆนั้นนะครับก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองว่า เป็นของตรงไหนอย่างไรนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วจะสู้ต่ออย่างไรนะอันเนี้ยแล้วเอาจริงไหมล่ะที่ประกาศไว้นั้นมีแผนการชัดเจนหรือไม่นะครับอืม แล้ววันนี้กระแสในประเทศไทยเนี่ยมันก็แผ่วๆนะเนี่ยมันแผ่วจริงหรือเปล่านะครับแล้วจะสู้กันยังไงล่ะนั่นนะจะไหวไหมนะแล้วประชาชนทั่วโลกที่อ้างว่าเป็นเครือข่ายนั้นจะทำงานร่วมกันอย่างไรนะครับ นี่เขาก็คงจะตั้งโจทย์ไปที่ทางฝั่งขององค์การนี้นะครับแต่พวกเราต้องไม่ลืมนะพวกเราที่เป็นเสรีไทยเนี่ย เป็นราษฎรเสรีไทยเนี่ยนะครับ เรามีหน้าที่ที่ต้องเติมเต็ม นะครับแล้วก็มีเติมในส่วนที่เป็นช่องว่างด้วยนะครับให้กับขบวนการนี้ ในเมื่ออุดมการณ์มันตรงกัน แล้วเขาจะทำเพื่อประชาชนทำเพื่อกำจัดสิ่งที่มันเป็นปัญหามายาวนาน เราต้องช่วยกันนะครับ ผมเองก็ อยากจะให้กำลังใจพี่น้องนะครับว่าวันนี้นะเป็นวันที่มันเป็นโอกาสสำคัญของเรา เขาอาจจะแปลงรูปแปลงร่างแกล้งทำนู่นทำนี่ แต่ว่าสันดานที่เป็นเผด็จการของพวกเขานั้น มันและความไม่จริงใจในการที่จะ สร้างประชาธิปไตยให้อำนาจเป็นของประชาชน มันจะทำลายพวกเขาเอง แล้วต่างชาติเขาก็ลุกขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ เป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเราที่อยู่ในประเทศไทยแล้วทำไม่ได้ แล้ววันนี้ในเมื่อมีผู้กล้าที่เขาลุกขึ้นมาต่อสู้ในนามองค์กรอะไรเนี่ยไอ้พระ เสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยเนี่ย พวกเราต้องสนับสนุนกันให้ถึงที่สุดนะครับ แล้วก็จะต้องส่งเสียงไปให้เห็นว่ากระบวนการนี้ต้องเป็นกระบวนการบริสุทธิ์ของประชาชนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยสูงสุดไม่ใช่เพื่อตัวบุคคลนะครับ เมื่อประชาชนชนะแล้วเท่านั้นแหละ จะเอาใครมารับใช้นะจะเอา ให้ใครอยู่ใครไปจะทำอะไรตรงไหนอย่างไรจะสร้างกฎ ระเบียบจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ นะรูปร่างหน้าตาของประเทศอย่างไรนั้นประชาชนกำหนดได้นะครับแล้วเราก็ใช้หลักการประชาธิปไตยสูงสุดแล้วก็มาสร้างวัฒนธรรมการเคารพหลักสิทธิมนุษยชนเคารพความเป็นคนเท่าเทียมกันนะครับเคารพหลักสิทธิหลักประชาธิปไตยทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาฝันร่วมกันแต่วันนี้เรามีภารกิจร่วมกันนะครับพี่น้องที่ซานฟรานทำไปแล้วพี่น้องที่ฮอลแลนด์ทำไปแล้วนะครับทำแล้วถ้าอยากจะเผยแพร่นะครับมหาวิทยาลัยประชาชน นะครับเป็นศูนย์กลางให้ ส่งนะอีเมลไปตามที่ผมเคยบอกไว้นะครับ แล้วก็อันไหนที่เผยแพร่ได้เลยผมมีเวลาเนี่ยก็จะช่วยนะครับเพื่อให้ได้เห็นภาพอันยิ่งใหญ่ของประชาชนทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะแล้วยังไงนะครับถ้าจังหวะเหมาะนะครับมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ยผมจะพยายามนะครับถึงจะอยู่สนามบินก็จะพยายามอัดคลิปแล้วก็พยายามอัปโหลดเท่าที่เวลามันมีอยู่นะครับแต่อาจจะไม่มีความ หวือหวาในเรื่องของภาพลักษณ์ในเรื่องของภาพเคลื่อนไหวอะไรนะครับเพราะมันบรรยากาศมันก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักนี่ก็ นะครับคงจะใช้เวลานานไม่ได้เพราะเดี๋ยวต้องนะครับ เจ้าบ้านก็คงจะพาไปทานข้าวนะครับ เอาเป็นว่าแล้วยังไงนะเราจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าชวนคิดชวนคุยนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ